ว่ามีอะไรสั่งได้หัวหมู
หัวหมูพะโล้
เปิดไว้สิเปิดไว้ดวงนั้นเปิดสิ เปิดไว้เปิดไว้มโหรีมันมืด เฮ้ย เฮ้ย แม่ สุดยอด พบกับตำนานสิงโตที่ยิ่งใหญ่ ตำนานของหงไฟหง สิงโตเมาบนเสาดอกไม้ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจลูกชัยมงคลครับ เฉลี่ยความ ทำไมล่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมา แต่เจ้าราชสีห์ เพ่งมองเจ้าจี้กง แต่ก็โดนขับไล่ เออ สองคนก็ปรึกษากันเลย ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ มึงเป็นถึงเทพ ไอ้เจ้าจี้กงแต่มึงมาไล่กู มึงรู้ไหมว่ากูคือใคร กูคือเจ้าแห่งป่า ที่มีอะไรมันต้านทานพลังกูได้ กูอยากจะรู้ว่า ไอ้ภูผาแห่งนี้มันมีอะไรดี ราชสีห์พยายาม ที่จะลดความน้อยเนื้อต่ำใจ ราชสีห์นั้นพยายามที่จะขึ้นสู่ภูผา ในขณะที่เจ้าจีกงนั้นเผลอตัวไม่หลับ เอ้ยบรรยากาศมันดีแล้วกัน โอ้ย แม่ครัวก็เลี้ยงดี แต่พี่หมูเลี้ยงเมาไม่ไหว หลับว่า เมื่อราชสีห์ พยายามที่จะหาหนทาง เพื่อลบคำสบประมาทของไอ้จิงกง จะหาหนทางรู้ไม่ว่า ยังไงวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ยึดตามหัวมาได้แล้ว ที่กองนั้นพยายาม ที่จะบอกว่าจุดหมายอยู่ตรงไหนขอบคุณเสียงตบมือครับ เราสิงห์ลิมิตนักพัฒนาเป้สิงห์ปีครู กับลูกชัยมงคล เจ้าจีกงนั้นพยายามที่จะบอกกล่าว แต่ตัวเองนั้นเผลอตัวไม่หลับลงไป ราชสีห์ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ ว่าเจ้าจีกงนั้นหลอก เราไปถึงเจ้าป่า มิมีอะไรที่จะมาทานพลังเราได้ แต่หารู้ไม่ว่าด้านบนนั้น ซึ่งมีสายน้ำที่ไหลลงมาจากภูผา ทำให้ภูผานั้นได้ลื่น จึงได้มีพยานอันตรายมากมาย ขอบคุณครับเสียงตบมือ ลูกชัยมงคลครับ และขอบคุณทุกท่านครับทุกกำลังแรงใจ พัฒนาและสร้างสรรค์กันแม่มาแบบนี้ไอ้เฮ้ย ตกอกตกใจหมดเลยเว้ยว่าไปก่อนเว้ยวันหน้าเจอกันใหม่เว้ย ไปแล้วเว้ยไปเมาต่อเว้ยอ่า เฮ้ย กลับไม่ถูกเว้ยจีกง กับนี้กลับไม่ถูกอ่ะไอ้ ไอ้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 ราชสีห์ ไอ้ แต่แปะแปะทิ้งจีกงมาแล้ว เอ้ยตบมือดังๆครับลูกชัยมงคลครับพัฒนาและสร้างสรรค์ ไม่ได้ลบหลู่ครูอาจารย์ แต่เป็นเพียงนิทานหนึ่งเรื่องที่เราเล่าสู่กันฟัง ในรูปแบบของลูกชัยมงคลครับวันนี้ผลงานทางด้านการแสดงสิงโตกระโดดเสาดอกเหมยชื่นชอบอย่าลืมติดดอกเหมย นะครับลูกชัยมงคลนะครับเดินได้นะครับเจ้าหน้าที่ทีมงานทางด้านดอกเหมย นะครับพอ บอกได้ครับเดินได้ใครที่จะติดนะครับ แล้วก็มาร่วมบุญกันครับวันนี้ ราชสีห์มงคลครับกราบขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านครับขอบคุณพี่หมูบุญมีคุณมอสบุญมี และทีมงานศิลปินบุญมีทุกท่าน ขอบคุณพี่หนิงโคนอนเจ๊ปุ๊กโคนอนและขอบคุณพี่หนุ่มสวนยี่ นะครับผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยความเคารพอาจจะเอ่ยชื่อไม่ทั่วถึงวันนี้ขอบคุณไปถึงพ่อครัวแม่ครัวขอบคุณกระแสไฟ และทางด้านเครื่องเสียง และกำลังชมผลงาน จากพี่น้องเราส่วนในทีมงานของลูกเจ้าแม่กวนอิมและ ศิษย์พระแก้ว และในขณะนี้เป็นหน้าที่ของลูกชัยมงคล พัฒนาและสร้างสรรค์ทางด้านผลงาน ติดตาม กับผลงานทางด้านการแสดง ความยิ่งใหญ่ของตำนานสิงโต ราชสีห์พยายามหาหนทาง ที่จะขึ้นสู่ทางด้านภูผา แต่หารู้ไหมว่า ไอ้ภูผาแห่งนี้ เสียแป้งมันหลบอยู่ มาด้วยมาด้วย เขาบอกยอดภูผาที่สูงชัน